สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าเช้ามาส้มบักหุ่งแลงมาส้มบักหุ่งข้อยมักหลายหลายส้มบักหุ่ง อื้อเป็นตาแซ่บบ่ ตำเองกินเองแซ่บเองหมดเองเด้อจ้ามื้อนี้ ตำเพิ่งแล้วเด้อจ้านี่ แซ่บหลายแซ่บแซ่บเผ็ดเผ็ดบ่มีผักดอกจ้าฝนก็ตกหมดมื้อหมดวันหมดคืน บ่ได้ไปเก็บดอกจ้าแซ่บแซ่บนำกันเด้อพี่น้อง ส้มบักหุ่งตำส้มบักหุ่งสาวแหล่กินตำบักหุ่งแซ่บแซ่บนัวนัวเด้อพี่น้อง ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่ สาวแหล่กินตำบักหุ่ง บ่มีผักเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เพราะว่าบ่ได้ออกไปซื้อ ฝนตกแหมค่ะบ่ได้ซื้อผักบ่มีผักหยังเลยค่ะ ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บค่ะ มาเด้อพี่น้อง ขอบคุณเด้อที่รับชมกดไลก์กดแชร์ให้สาวสุรินทร์ผู้เดิมนี่เด้อ ขอบคุณค่ะ